สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ Chom DIY ค่ะ พอดีพี่เมียวซ่อมคอมเสร็จแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นค่ะ วันนี้จะมาสอนปั้นจานนะคะ ก็มีน้องเขา request มาค่ะ ก็เลยจะมาปั้นให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ อย่างแรกนะคะ ดิน polymer วันนี้พี่เมียวใช้สีขาวใสนะคะ ผสมกับสีขาว แล้วก็ต้องมีมีดค่ะ อันนี้จะเรียกว่ามีดทำงานประดิษฐ์นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวคุกกี้คัตเตอร์นะคะ ตัวเล็ก อันนี้ก็อาจจะหาตามร้านเบเกอรี่ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีใช้ฝาขวด ฝาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็มีแป้งข้าวโพดด้วยค่ะ วิธีทำค่ะ ขั้นแรกก็คลึงดิน polymer ให้ออกมาเป็นแผ่นบางนะคะ จากนั้นนำแป้งข้าวโพดนะคะ เทออกมานิดนึง แล้วก็เอาแป้งข้าวโพดค่ะ มาทาลงบนแผ่นดินที่เมื่อกี้เราเพิ่งคลึงออกมาบางๆ อันนี้ก็คือจะทำจานนะคะ ขนาดเท่าฝาชาเขียวเนี่ยค่ะ ก็ตัดออกมาเลยค่ะ นี่ก็คือเราต้องทำวงกลมนะคะ อันเล็กกว่าจานที่เมื่อกี้เราทำนิดนึง ก็คืออันนี้จะเป็นส่วนฐานของจานค่ะ เมื่อเราได้วงกลมออกมา2อันแล้วนะคะ ก็ นำวงกลมอันเล็กแปะลงไปบนวงกลมอันใหญ่เลยค่ะ วางให้อยู่จุดกึ่งกลางค่ะ นี้เราต้องพลิกกลับด้านนะคะ เมื่อกลับข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาปลายปากกาอะไรก็ได้นะคะ ที่แบบโค้งๆมาปะแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วเราก็จิ้มลงไป ดูตามภาพเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าตัวจานนะคะ มันก็จะงอขึ้นมา ทีนี้เราก็ใช้อุปกรณ์ปั้นใช้อะไรกันเงี้ยค่ะ ตกแต่งให้แบบจานมันดูสวยๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จานอันแรก เรามาดูอันที่2กับ3กันค่ะ อันนี้จะเล็กกว่าอันแรกนิดนึง เราตัดวงกลมออกมาอันเล็กนะคะ แล้วก็ปั้นนะคะ เป็นทรงกลมเล็กๆนะคะ แปะลงไปตรงกลาง ทรงกลมที่เราเพิ่งปั้น พลิกกลับข้างค่ะ จะเอาอุปกรณ์ปั้นหรือว่าเอาตูดของปลายมีด พวกทำงานฝีมือค่ะ จิ้มลงไปก็ได้ แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ ก็จะออกมาเป็นจานจิ๋ว ลองเอามาเทียบกับอันแรกที่ปั้นดูนะคะ ต่างกันเยอะมาก อันที่3ค่ะ อันนี้เป็นชามนะคะ ก็คลึงออกมาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝาโลชั่นนะคะ ก็เอามากดลงไปค่ะ ตัดออกมาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็นำดินนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แปะลงไปค่ะ ทีนี้ก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็เอาปลายปากกาหรือปลายอุปกรณ์นะคะ กดลงไปค่ะ ใช้มือตกแต่งแล้วก็ดึงขอบข้างๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นชามค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำจานแล้วก็ชามที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปอบในเตาอบค่ะ เพราะว่าจานบางนะคะ ก็เลยอบที่ 100 องศา 10 นาทีค่ะ ยังจำได้ไหมเมื่อกี้ตอนเราปั้นเราเอาแป้งข้าวโพดนะคะ ทาลงไปบนชิ้นงาน อันนี้เราก็เอา Baby Wipe ค่ะ ค่อยๆมาเช็ดออก วันนี้มีปั้นถ้วยกาแฟไว้ด้วยนะคะ แต่พอดีไม่ได้อัดคลิปค่ะ ลองเอาอาหารที่ปั้นไว้นะคะ มาใส่ลงบนจานดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นส้มค่ะ นี่เป็นชามก้นลึกนะคะ ก็ใส่ขนมปังลงไป ส่วนอันนี้ก็ถ้วยกาแฟ นี่ลองเอามาวางรวมกันค่ะ น่ารักไหมคะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ Chom DIY จะมาพยายามอัพวิดีโอให้ได้ทุกๆสัปดาห์นะคะ ว่าใครอยากดูวิธีปั้นแหวนแมวจากดินโพลิเมอร์นะคะ คลิกที่วิดีโอด้านบนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับลิงก์ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ อยู่ที่คำอธิบายด้านล่าง อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย